อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เรือใบไม่เครียด เรื่องราชันสนใจฮาแลนด์ เดอะซันสื่อเจ้าดังอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงผ่อนคลายเกี่ยวกับอนาคตของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่ง แม้จะมีความสนใจจากเรอัลมาดริดก็ตาม ฮาแลนด์โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดเมื่อฤดูกาลที่แล้วซัดไป 52 ประตูจาก 53 นัด พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟเอคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ที่ผ่านมาเจ้าตัวตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากราชาชุดขาว ในขณะที่ราฟาเอล่า ปิเมนตาเอเย่นต์ส่วนตัวของฮาแลนด์เคยออกมาบอกว่าตัวนักเตะจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเอง แต่จะไม่ดูหมิ่นสโมสรโดยการบังคับให้ปล่อยตัว มีรายงานอ้างว่ามาดริดสามารถซื้อฮาแลนด์ได้ในราคา 86.1 ล้านปอนด์เนื่องจากเงื่อนไขที่มีระบุในสัญญา อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังอังกฤษรายงานว่าเรือใบมั่นใจว่าฮาแลนด์ มีความสุขดีที่สโมสรและลงหลักปักฐานกับทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาในอนาคตอันใกล้นี้ ในขณะที่เจ้าตัวยังเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2027 ซึ่งสโมสรพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่และเพิ่มค่าเหนื่อยให้สูงที่สุดในลีกด้วย ฮาแลนด์ไม่ได้ลงเล่นมาตั้งแต่เดือนที่แล้วจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ล่าสุดกลับมาซ้อมได้แล้วและมีลุ้นลงสนามในเกมที่ทีมจะเจอกับนิวคาสเซิลในวันเสาร์นี้ ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ อาร์เซนอล ตำนานหัวหอกแมนยูเผยอยากเห็นทีมไหนคว้าแชมป์ลีก ดิมิทา เบอร์บาตอฟอดีตดาวยิงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจเกี่ยวกับสโมสรที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีในฤดูกาลนี้ โดยระบุอยากเห็นเรื่องสุดประหลาดใจเหมือนที่เลสเตอร์เคยทำได้เมื่อฤดูกาล 2015 ดิมิทา เบอร์บาตอฟตำนานกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียเผยตนอยากเห็นแอสตันวิลล่าสร้างเซอร์ไพรส์เหมือนเลสเตอร์ด้วยการผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ทีมของอูไน เอเมรี่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นชนิดที่คอลูกหนังทั่วโลกแทบไม่อยากจะเชื่อเมื่อพวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวปัจจุบันอยู่อันดับ 2 มี 42 คะแนนจากการเล่น 20 นัดตามหลังหงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้น นอกจากนี้สิงห์ผงาดยังทะลุเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกและผ่านไปลุยรอบ 4 FA คัพ โดยเบอร์บาตอฟซึ่งเคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดผู้ดี 2 สมัยกับแมนยูเชื่อว่า วิลล่าดีพอที่จะก้าวไปสุดทางเมื่อจบฤดูกาลนี้ ผมชอบเรื่องราวของพวกทีมนอกสายตาเสมอ ผมมีความสุขมากๆตอนเห็นเลสเตอร์คว้าแชมป์ลีกอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลซึ่งเป็นทีมใหญ่มักจะวนเวียนอยู่หัวตารางนั่นเป็นเรื่องปกติ แต่ผมก็ดีใจที่แอสตันวิลล่ามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม ผมหวังว่าพวกเขาจะมีพลังและความคงเส้นคงวา รวมทั้งมีสมาธิที่จะทำผลงานแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเกมสุดท้ายของฤดูกาล บางทีพวกเขาอาจสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนสำหรับอันดับของพวกเขาตอนที่จบลีกก็ได้ เบอร์บาตอฟกล่าว ลูก้าดีนเป็นนักเตะแบ็กซ้ายอีกรายที่ถูกหมายตาโดยอัลฮิลาลทีมดังซาอุดิอาระเบีย ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเลกิประบุว่าลาเฟลเกเรโลจากบาเยิร์นมิวนิกเป็นเป้าหมายของอัลฮิลาลที่ต้องการได้แบ็กซ้ายรายใหม่ในเดือนนี้ ล่าสุดสื่อเจ้าเดียวกันเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าอัลฮิลาลให้ความสนใจดีลแบ็กซ้ายฝรั่งเศสของแอสตันวิลล่าเช่นเดียวกัน ดีลมีสัญญากับสิงห์ผงาดจนถึงกลางปี 2026 โดยมีแนวโน้มคือการเจรจาบนเงื่อนไขยืมตัวพ่วงซื้อขาดหลังจบซีซั่น แต่ยังรอดูท่าทีของวิลล่าว่าจะสนใจหารือหรือไม่ แบ็กซ้ายวัย 30 ลงสนามให้วิลล่าอย่างต่อเนื่อง ฤดูกาลนี้เล่นไปแล้ว 26 เกมจะรวมทุกรายการ ทำให้มีโอกาสที่อูไนเอเมรี่จะไม่อนุมัติเรื่องย้ายทีม เพราะกุนซือสเปนชื่นชอบดีลเป็นการส่วนตัว โอเลลมังกาล่ากองกลางของนอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังได้รับความสนใจจากหลายทีม รายงานจาก Sky Sports เยอรมันระบุว่ามิดฟิลด์ 25 ได้รับความสนใจจากยูเวนตุสรวมถึงนาโปลี 2 ทีมดังอิตาลีที่พร้อมเข้าหาในเดือนนี้ นอกจากนั้นกองกลางเบลเยียมยังมีท่าทีพร้อมตีจากเจ้าป่าเช่นกัน ทำให้ทีมที่สนใจมีโอกาสหากเข้าไปหารือแบบจริงจัง โดยคาดว่าการต่อรองออกมาในรูปแบบการย้ายทีมถาวรเท่านั้นจึงจะมีความเป็นไปได้ แต่2สโมสรดังจากเซเรียอาอาจเจอการแข่งขันเพราะวันเดียวกัน Sky Sport เยอรมันรายงานเพิ่มเติมว่ากาลาตาสลายเป็นอีกทีมที่เดินหน้ายื่นข้อเสนอให้กับฟอเรสต์พิจารณาเรียบร้อย ถือเป็นการเดินเกมก่อนนาโปลีและยูเว่ในส่วนของข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม ทำให้หลังจากนั้นทีมดังจากเมืองเนเปิลกับม้าลายต้องเร่งมือหากหวังคว้ามังกาล่ามาร่วมทีม ต้องรอพิจารณาเรื่องท่าทีของฟอเรสต์เช่นกันเพราะซีซั่นนี้มังกาล่ากลายมาเป็นกำลังสำคัญลงสนามบนเวทีพรีเมียร์ลีกอีก 18 เกม เบอร์สลีย์ประสบความสำเร็จในการยืมดาวิด ดาโตโฟฟาน่ากองหน้าเชลซี เดลติกรายงานว่าเชลซีเรียกตัวกองหน้าวัย 21 กลับมาจากอูนิโอเบอร์ลิน แต่มีหลายทีมสนใจยืมใช้งานต่อในเดือนนี้ ทั้งจากอังกฤษและสเปน วันเดียวกันฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าเดอะคาร์เลตประสบความสำเร็จในการตกลงสัญญายืมตัวโฟฟาน่ามาจากสิงโตน้ำเงินคราม ทั้งนี้ไม่มีเงื่อนไขเซ็นถาวร แต่ฝั่งเบอร์สลีย์จะรับหน้าที่ดูแลค่าเหนื่อยทั้งหมดของนักเตะ โดยจะมีการตรวจร่างกายขึ้นในวันเสาร์นี้ โฟฟาน่าถูกดึงมาจากโมเมื่อต้นปี 2023 ก่อนปล่อยให้อูนิโอเบอร์ลินยืมใช้งานเมื่อกลางปีที่ผ่านมา แต่ลงสนามในบุนเดสลีกาเพียง 12 นัดและส่วนใหญ่เป็นตัวสำรอง ส่งให้เชลซีเรียกตัวกลับเพื่อวางแผนใหม่ก่อนจะได้เบอร์สลีย์พร้อมนำไปพัฒนาต่อในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ สรุปข่าวนักเตะ ซานโชลาแมนยูเปิดตัวเสือเหลืองเชลซีสนใจหัวหอกไบรตัน ท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดตัวราดูดากูซินกองหลังของเจนัวมาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรเซ็นสัญญายาวถึงปี 2030 เบรนท์ฟอร์ดเปิดตัวยูเนสเอมโลโคนักกองกลางวัย 18 จากชิวาสปอร์โดยเซ็นสัญญายาวถึงปี 2029 เชลซีประกาศเรียกตัวดาวิดดาโทโฟฟาน่ากลับมาจากสัญญายืมตัวกับอูนิออนเบอร์ลิน เชลซีบรรลุข้อตกลงปล่อยดาวิดโฟฟาน่าไปร่วมทีมเบอร์สลีย์สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลแล้ว ไบรตันร่วมวงล่าตัวลาซาซามาซิสตัวรุกวัย 21 ของอูดิเนเซ่ท่ามกลางความสนใจจากนาโปลี อัลโตนี่มาซิยาปฏิเสธข้อเสนอของเฟเนบาเช่โอลิมปิกมาร์เซย์รวมถึงทีมจากซาอุดิอาระเบียเพื่อจะค้าแข้งให้กับแมนยูจนหมดสัญญากลางปีนี้พร้อมรับค่าเหนื่อยสูงถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ต่อไป วัฒมัตตอบปฏิเสธที่จะปล่อยโดมินิกโซแลนกี้แล้วหลังได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิล คอนเนอร์ กาลาเกอร์ยังคงเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆในตำแหน่งกองกลางของท็อตแนมฮอสเปอร์ วูฟแฮมป์ตันอาจจำใจต้องปล่อยแม็กซ์ชิลมันออกจากทีมหลังมีปัญหาทางการเงินท่ามกลางความสนใจจากเวสต์แฮม เชลซีกำลังให้ความสนใจในตัวอีวานเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งของไบรตัน เบรนท์ฟอร์ดและคริสตัลพาเลซกำลังให้ความสนใจในตัวแจ็คคลาร์กกองกลางที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับซันเดอร์แลนด์ อาร์เซนอลยื่นข้อเสนอ 22 ล้านปอนด์ให้กับเคตาเฟ่พิจารณาแลกกับการปล่อยบอค่าบาโยรัน อัลอิติฮัดเตรียมเปิดฉากเจรจากับแอตเลติโกมาดริดในการขอซื้อตัวอังเคิลโกเรอาไปร่วมทีม เตียโกอามาดาเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆของทัพตาหมีหากพวกเขาต้องเสียอังเคิลโกเรอาไป ชัวปริญญาฝันอยากย้ายไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาแต่ก็เข้าใจปัญหาการเงินที่เจ้าบุญทุ่มประสบอยู่ เจนัวเปิดตัวเจสเปนจากท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ 10 ล้านยูโรอย่างเป็นทางการ ลาเดกรูนิตบรรลุข้อตกลงย้ายจากมิลานไปร่วมทัพเฟเนบาเช่แล้วด้วยค่าตัว 5 ล้านยูโร นาโปลีและยูเวนตุสให้ความสนใจโอเลโอบองกาล่าตัวรับของนอตติงแฮมฟอเรสต์ นาโปลีต้องการยืมอาเมดตาโอเล่จากบอร์นมัธมาใช้งานจนจบฤดูกาล ปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังพิจารณายืมคาริมเบนเซม่าจากเอลเอติฮัดมาใช้งานจนจบฤดูกาล เนมันยามาติดบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโอลิมปิกลียงแล้ว และกำลังพิจารณาขอยืมมอยเซคีนกองหน้าจากยูเวนตุสไปร่วมทีม บาเยิร์นมิวนิกเปิดตัวเอริกไดเออร์กองหลังจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 4 ล้านยูโรพร้อมสัญญาระยะสั้นจนจบฤดูกาลพร้อมออปชั่นต่อเพิ่มอีก1ปีโดยจะสวมเสื้อหมายเลข 15 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดตัวจารอนซานโชมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยสัญญายืมตัวจากแมนยูไนเต็ดพร้อมสวมเสื้อหมายเลข 10 ดอร์ทมุนด์เปิดตัวเอียนมาเซนจากเชลซีมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวอย่างเป็นทางการ บาเยิร์นมิวนิกกำลังเปิดฉากเจรจากับแปแชร์ในการขอยืมพ่วงออปชั่นซื้อขาดนอนีมูเกียเล่กองหลังชาวฝรั่งเศสมาร่วมทีม อูนิออนเบอร์ลินเตรียมเปิดตัวเควินโฟกจากฮอฟเฟนไฮม์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 2 ล้านยูโร